ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเราครับนี่เราก็อยู่กับผู้ใหญ่ บ้านสระพวนท่านชื่ออะไรยังไงแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมชื่อผู้ใหญ่นิรุตเปลี่ยนกลางนะครับ
นี่รุ่นเปลี่ยนกลาง
ครับชื่อเล่นผู้ใหญ่เทพครับ
ผู้ใหญ่เทพ
<laughs> ง่ายๆกัน
เอ่อข้างหลังนี่คืออะไรครับเนี่ยคืออะไร
ครับผม นี่คือโบสถ์วัดสะพวนนะครับเพิ่งเริ่มก่อสร้าง
อ่านว่าสระหรือสะ
สะพวนครับ
เอ้าเนี่ย
ครับ
ผมเรียกสระพวนมาจากไหนแต่ไรผิดเนี่ย
คำว่าสระพวนนี้มันมันเป็นชื่อแต่ก่อนนะครับ
ชื่อแต่ก่อนเนี่ย
ครับและผู้ที่มาตั้งวัดเลยเอาใช้ชื่อคำว่าสะพวน
อ๋อ สะพวน
เป็นเรื่องของการเขียนหนังสือผิด
อ๋อเนี่ย
มันก็เลยเป็นต้นเหตุของเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านไป
โอเคเอา
ครับ
ที่นี่พรุ่งนี้มีอะไรนะกิจกรรม
พรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้เชิญ
พรุ่งนี้วันที่พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สี่กันยาหกห้าวันนี้วันที่สามเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรสำคัญครับ
เชิญพระประธานขึ้นอุโบสถนะครับก็ ก็ต่างที่ว่าต่างคนก็ไม่เคยนะครับเนาะถ้าเป็นรุ่นเล็กๆอาจจะไม่เคยเชิญพระประธานขึ้นอุโบสถ
อืม ครับ
นะครับเราก็มีโอกาสนะครับได้เชิญชวนพี่น้องเชิญพระประธานขึ้นอุโบสถก่อนที่เราจะได้สร้างชุดต่อไปนะครับทั้งประตูเพราะว่าองค์พระประธานเราจะกว้างประมาณห้าสิบเก้านิ้วหน้าตัก
อืม เพราะความหมายคือเราต้องสั่งเขาเรียกกันตัวโบสถ์ก่อนเอาพระพระประธานประดิษฐ์สารข้างในเราถึงจะสั่งอย่างอื่นใช่ไหมประตงประตูหน้าตรงหน้าต่าง
นะครับ อ่าครับ ครับผม ใช่ครับประมาณนั้นประตูครับ
รอบไอ้อะไรสีมุงสีมาทีหลังใช่ไหม
ครับที่หลังครับมันมีส่วนหนึ่งมีส่วน
อ๋อนี่ผม เพิ่งเพิ่งรู้เลยเนี่ยเป็นหลักการเนี่ยโอ้
ครับผม
ผมไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยเนาะโอเคครับตามไปเลยครับ
ครับครับเชิญครับขอเชิญครับ
ครับตามไปเลยครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมงานนะครับ
วันพรุ่งนี้เขาเริ่มจังโมงจังยามครับ
ตรงนี้พรุ่งนี้ผมจะแห่รอบบ้านที่เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับมาถึงตรงนี้สองโมงครึ่ง
จะแห่แห่จากรอบบ้าน
นะครับ ครับแห่รอบบ้าน
แห่นี่แห่อะไร
แห่เพื่อให้พี่น้อง
เดี๋ยวแห่แห่ตัวพระองค์พระใช่ไหม
ครับพระประธานเลยครับ
ได้แห่องค์พระมา
อ่าองค์พระประธานเลยองค์พระพระประธานแห่รอบบ้านให้ชื่นชมใช่ครับ
เราใส่รถปิกอัพไปเนี่ย แล้วก็แห่มาชาวบ้านก็เดินมาหรือมากันเอง
ก็แห่มีก็นางรำอสมนำทาง
มีกองยงกองยาว อ๋อ
มีรถแห่รถอะไร
มาร่วมกันได้เนาะคล้ายๆเหมือนเป็นบุญใหญ่ของบ้านเองเนาะ
ได้ครับ ครับ ครับเป็นบุญใหญ่
รอบๆชาวเอ่อละแวกใกล้เคียงกันมาได้เนาะเชิญชวนทุกคนเนาะ
ครับผมเชิญชวนทุกคน
อ่ะลองมาดูนี่ เป็นแล้ว
ทำฐานทำฐานเราทำเสร็จแล้วนะครับ
เอาดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็
นะครับอาจารย์คง
มา
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์โอ้
อาจารย์คงมา
นานาสาระ
อันนี้ก็ <laughs> อยู่กับใครบ้างครับนี่
นี่
ผมครูนุครับ
คุณนุ
ครับ อันนี้ครูปอน
ครูสิริพรค่ะ
คุณสิริพร
ค่ะ
อันนี้ครูไก่
อ่าคุณคุณเนาะอันนี้ครับพี่น้องเองนี่ก็คุณคุณ
ค่ะ
<laughs> ยิ้มอีก
เอิญมาผู้ใหญ่นั่น
อันนี้เชิญชมพระเจ้าค่ะวันพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
สระวัดสะพวนที่
ค่ะ
ไปดูฐานหน่อยนะพี่ใหญ่
นี่ โอฐานเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนครับได้ไหม
เราขึ้นไปได้ได้ครับขึ้นไปแล้วสวยเลยเย็นเลย
จะงงไปได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามาสักสามโมงเช้ากับบ้านไปตะจะไหมจะโมงตรงนี้อ๋อเอมา
ตอนเช้านะครับเราจะเริ่มที่เจ็ดโมงสิบเก้านาที
ก็ไหนก็บ้านใครบ้านผู้ใหญ่นะ
เริ่มเริ่มแห่จากทาง สุดบ้านนะครับทางทางบ้านผู้ใหญ่ทางศาลาประชาคม
สาระประชา
สังคมก็แห่มา
อ้อมเข้ามาครับ
เลิกดีใช่ไหมเจ็ดโมง
ครับก็คืออยากให้ได้คนเฒ่าคนแก่ที่ออกมาวัดไม่ได้ท่านได้มองเห็นได้ฟังได้ชื่นชมนะครับก็คือเป็นการแห่เพื่อให้พี่น้องได้ชื่นชมว่ามีพระประธานได้ผ่านมาเลย
<laughs> อื ม อืม
นะครับมีบาตรมีพระได้
ที่นี่ก็มาแล้วก็ยังไงต่อตอนนั้นแล้วก็เอาขึ้นมี
เราจะมาถึงเนี่ยก็คือ ก็มีพระที่เอ่อเขาเรียกว่าสวดอีกเก้ารูปนะครับก็มูลจากพระอาพระที่
เกจิอาจารย์
เกจิอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดอยู่ในเขตบริเวณของตำบลดอนชมพูถ้าไม่พอก็
อยู่เขต ตำบลหนองคู
เอามาจากท่านท่านนี้
ทางอื่นใกล้ๆเคียงกัน
นะครับครับ
ก็ชาวบ้านก็มาคอยอยู่กันนี่ใช่ไหมหรือเฉพาะทำพิธีสงฆ์ก่อนพรุ่งนี้เช้า
ก็มามามารอได้เลยครับเรามีโรงทานอยู่ที่
ประมาณลม ลงท่านด้วย
ครับยี่สิบกว่าล้านตอนนี้นะครับโรงทานนะครับ
ที่ประชาสัมพันธ์ไปก็พี่น้องเราใจบุญกุศลก็มาร่วมกันเนาะ
ครับใจบุญกุศลมาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน
พี่น้องเราก็คงมาเต็มเลยเนาะ
ครับคาดว่าน่าจะเต็มนะครับ
ครับ นี่ครับเรามาดูนี่สถานที่ครับดูนิดนึงครับ เอามาได้นะครับนี่พิธีพระญาติโยมก็มานั่งนะครับแล้วก็มีโรงทานดาแล้วก็อยู่บริเวณนี้ครับมีป่าไม้ขึ้นครับก็ไม่ร้อนเนาะพรุ่งนี้เช้า
ไม่ร้อนครับ
ที่ก็พอมาปุ๊บก็ประดิษฐ์ขึ้นนี่ก่อนใช่ไหม
วนสามรอบ
หลักการ
ก็ต้องมา
อ๋อวนสามรอบ
เชิญสามรอบแล้วก็มาเชิญท่านต่างนี้เพื่อให้ ชื่นชมนะครับแล้วก็จะมี
อืม
เด็กโรงเรียนศรีสุขุราชสามัคคีรำถวายอีกหกท่านนะครับ
ครับ หกคนโอเค
หกคนนะครับ
ทีนี้ก็หลังจากนั้นก็ เขาเรียกอะไรชักลอก
ก็คงจะจับ จับไปแล้วก็จะมีสายสิญจน์
สายสิญจน์แล้วเราขึ้นไปใช่อะไรใช่ล่อหมุนเนี่ยใช่อะไรเห็น
แล้วก็เป็นครับ ใช้ใช้ลอกครับ
ใช่ล่อขึ้นไป
ก็จะใช้รถ
เป็นรถวินโมโฟวิวของอาจารย์อาจารย์นุ
ของรถคุณคุณนุ
เป็นเป็นวินดึงขึ้นเหมือนค่อยสไลด์ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็จะ
โฟขึ้นครับ
เรา
อ๋อ
ใช้
ประคองไป
เป็นรถจี๊ปที่มีวินเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาช่วยรถจี๊ปจะอยู่ด้านหลังโบสถ
เออ เป็นบุญกุศล
ครับ
ไม่เคยดูเลยไม่เคยเห็นถ้าผู้ชมไม่ใช่ผู้ชมคนที่เห็นนั่นแต่ประดิษฐ์ขึ้น ไปในอะไรอุโบสถเนาะยังไงนี่ครั้งแรกถ้าถ้าจะมาถ้าถ้ามามีโอกาสมาก็จะมาเห็นแต่เช้านะครับเพราะนั้นก็มาสัก โมงหนึ่งสองโมงสามโมงก็ได้เนาะกำลังใช้ประมาณสามโมงเนี่ยกำลังกำลังกำลังสวยหลังจากพิธีทางพระ
ครับได้ครับ ครับกำลังสวยครับ
อ่าทางก็เลยพิธีทางทางพระสงฆ์ทางสงฆ์เรียบร้อยก็คงจะขึ้นเนาะ
ครับผม
โอเค
แล้วก็จะมีพอพอพระประธานขึ้นถึงอุโบสถแล้วก็จะมีการทอดพระป่าการทอดพระป่านี้ก็เป็นอาจจะเป็นกองเล็กๆกองน้อยๆที่เขามีใครไม่ร่วมจิตศรัทธา
ทอดพระป่า อืม ใคร มี จิตศรัทธาก็เชิญชวนมาร่วมก็
มาร่วม ครับ ครับไม่ต้องเป็นกองใหญ่นะครับกองเล็กๆนิดหน่อยนะครับ
อาบาทสิบบาทก็ได้ร้อยสองร้อยก็ได้
ครับผม
แต่ศรัทธาเยอะๆกองเล็กๆแต่ศรัทธาเยอะๆ
ไม่ต้องไป ไม่ไม่ อืมครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนครับว่าเป็นยังไงเด้งครับโอเคขอบคุณครับตากล้องครับอ่ะเชิญเลยครับไปพาไปดูสถานที่หน่อยครับ
ผมครับ
อ๋อนี่ก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรล่อเลื่อนรางขึ้นรางสไลด์ขึ้นไปนะครับ โอ้
เราใช้แบบภูมิปัญญานะครับไป
สวยงาม
หาเยี่ยมมามันก็คงขึ้นลำบากนะครับ
อ๋ออันนี้ก็ติดฐานด้านในเลยเนาะ อ๋อพอดีพอดีเลยเนาะ
ก็ประคองไป
ก็เชิงเล็กๆเนาะหมายถึงว่าก็แค่พอเหมาะกับองค์ประธาน อันนี้สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย สูงไม่ไม่เล็กเลยเนาะวันนั้นนั่งก็ จากจากตัว คือ แล้วองค์พระล่ะครับองค์พระสูงเท่าไหร่
สองเมตรกว่าสองเมตรสี่สิบสองเมตรห้าสิบ
เฉพาะองค์พระเนี่ย ก็อุ้ยเกือบเกือบนู่นเนาะเกือบเกือบชนเพดานนะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ใหญ่อยู่ครับ
เนาะ
แปดสิบเซน
ที่ที่ท่านลงนะครับที่ท่านลง
เนาะ ครับ
องค์นั้นแหละครับ
<laughs> นี่องค์ <laughs> สนใจก็มาอ่าพรุ่งนี้ก็มาร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มี อ่านักร้องค่ายแกรมมี่โกลด์เขามาทำโรงทานด้วยนะ
คือคืออะไร
ชื่อมิ้วชื่ออะไรเนี่ยเขาอยากมาทำโรงทาน
มิวอะไรเนี่ย อืมนักร้อง
แต่เขาอยู่ได้เป็นทั้งวันเขาติดกองอยู่ก็ต้องไป
ครับ <laughs> โอเคขอบคุณผู้ใหญ่ใครสนใจก็ทักทายโทรมาหาผู้ใหญ่เทพเนาะขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ครับผม ศูนย์ เก้าเก้าครับสองหนึ่งสองเก้าสี่สี่สามนะครับอยาก
ครับเชิญชวนก็
โรงทานเพิ่มเติมนะครับเจ้าภาพโรงทาน
ที่วัดสะพวนตำบลดอนชมพู
ครับผม
อำเภอโนนสูงโคราชนั่นเองเข้าทางบ้านดอลลี่ก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ